เมื่อสมัยโน้นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผ่าตัดสมองนี่ทำได้ ก็ต้องมาพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยผ่าตัดสมองเนี่ยเป็นของจำเป็นแล้วก็ใช้ประโยชน์ช่วยชีวิตได้ด้วย แล้วก็ เริ่มการศึกษาขึ้น ก็ต้องสอน นิสิตนักศึกษาแพทย์ใหม่ เพราะเขาไม่ได้เรียนในด้านนี้มาเลย ก็เปิดหลักสูตรขึ้น แล้วก็สอนแพทย์ที่จบแล้วด้วยให้สามารถแก้ปัญหานี้ได้ ใครที่ออกไปต่างจังหวัดก็ต้องไปแก้ปัญหาคนบาดเจ็บอะไรต่ออะไรก็มีเยอะ บาดเจ็บที่ศีรษะก็อันตรายมากก็ เขาต้องให้การศึกษาเขา ในที่สุดก็ผลิต ประสาทศัลยแพทย์ในประเทศไทยขึ้นมา เป็นชุดแรกเลย ทำเรื่องวิจัยด้วยเพราะมาพบว่าโรคในเมืองไทยเนี่ยมันไม่เหมือนต่างประเทศ ก็มีความรู้ต่างๆเกิดขึ้น ก็เผยแพร่ไปทั่วต่างประเทศด้วยนะครับ ตอนนั้นเห็นชัดว่าประเทศไทยเนี่ย ทำตามต่างประเทศทั้งนั้นไม่มีความรู้ของเราเอง ก็มีปัญหาเรื่องวางแผนครอบครัว เราก็บุกเบิกเรื่องของแผนครอบครัว มีปัญหาเรื่องคนไทยติดยาเสพติดโดยเฉพาะเฮโรอีน ก็มีโครงการ วิจัยยาเสพติดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็มีเรื่องของ ระบบบริการสุขภาพ บางส่วนต้องเดินทางไปต่างจังหวัดขึ้นไปบนภูเขา เพราะว่าการติดยาเสพติดเนี่ยไม่ติดฝิ่นอยู่บนเขาด้วย และปลูกฝิ่นด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย แม้แต่วิจัยคืออะไรเนี่ยคนยังไม่เข้าใจเลยแม้แต่อาจารย์ ก็ปรับ ผลักดันให้เกิดการวิจัยขึ้นแล้ว ถ้าเทียบแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยการวิจัยเป็นบทบาทหลักของมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำนะครับ ไอ้ที่เห็นชัดเนี่ยคือมีการเปลี่ยนหลักสูตรมีการศึกษาแพทย์แนวใหม่เกิดขึ้น ที่ ปรับใหม่จากการศึกษาที่มีอยู่แต่เดิมนะครับ ที่โรงพยาบาลจุฬาก็มีการเริ่มว่ามีการวิจัยด้านต่างๆเกิดขึ้น จนนำไปสู่การเกิดการ ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจรายแรก ในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ แล้วก็มีผ่าตัดเปลี่ยนตับ แล้วก็ที่ทาง สูตินรีเวชกรรม ก็ทำเด็กหลอดแก้วอันนี้เป็นการสำเร็จในประเทศไทย มีการ ผลักดันเรื่องการวิจัยที่อยู่ที่ต่างๆในหน่วยต่างๆของ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬา ก็เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นคือมองในลักษณะที่ว่าทั้งหมดนี้ในชีวิตเนี่ยมันเป็นโอกาส และโอกาสนี้ให้ทำให้เกิดประโยชน์กับที่ต่างๆและพยายามทำสิ่งต่างๆ ก็เป็นเรื่องการศึกษา การทำงานทั้งหมดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการศึกษาแต่ส่วนใหญ่เป็นอุดมศึกษา ได้ เสนอพระบัญญัติ3ฉบับ ฉบับหนึ่งคือพระบัญญัติกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เหตุผลเนี่ยเพราะว่าไปพบมากมายเลยว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากของการศึกษา เด็กที่อยู่ในชนบทเนี่ย ไม่ได้รับการศึกษาที่ดีที่มีคุณภาพ บางคนก็หล่นหลุดออกไปจากระบบการศึกษา พระบัญญัติฉบับที่2คือพระบัญญัติพัฒนาเด็กปฐมวัย เพราะว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุ8 ขวบก่อนจะเข้าโรงเรียนเนี่ย เป็นเด็กที่เรียนระดับอนุบาล แต่ว่า เด็กส่วนใหญ่ยังมีปัญหาไม่ได้รับการดูแลอย่างดี พระบัญญัติฉบับที่3ก็คือการแก้ทั้งประเทศเรื่องคุณภาพ แต่ว่าแก้ทั้งประเทศเนี่ยคงยาก ก็เลยเสนอรัฐบาลว่าให้มีพระบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา ยกบางจังหวัดขึ้น ให้มีความเป็นอิสระในการศึกษา แล้วก็เห็นชัดว่าการทดลองให้มีความเป็นอิสระของโรงเรียนเนี่ย สามารถจะแก้ปัญหาได้ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อจะเห็นว่ามันมีโอกาสเข้ามา ว่าจะช่วยทำงานอะไรได้บ้าง มันก็ต้องใช้ หนึ่งความมุ่งมั่นความตั้งใจ แล้วก็ คงจะบอกว่าต้องใช้ธรรมะมั้ง ในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆแล้วก็การให้อภัยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ในศาสนามันสอนเราอยู่ทั้งหมดเลยถ้าเราไปดูจริงๆในทุกๆส่วนเลย ฉะนั้นพระหุงเนี่ยเป็นตัวอย่างของการ จัดการกับคน เพราะฉะนั้นในเรื่องการบริหารเนี่ยปัญหาใหญ่สุดคือปัญหาเรื่องคน งั้นต้องจัดให้ถูก มีลูกศิษย์มาบอกว่าเขา ได้อาศัย วิธีคิดอย่างที่ผมสอนเนี่ย สอนให้เขาละเอียดสอนให้เขา ตั้งใจสอนให้ช่วยชีวิตใครแต่ใคร แล้วเขาติดอันนี้ไป ไอ้ตัวเนื้อวิชาไม่ก็เท่าไหร่หรอกแต่ว่าที่เขาได้ไปเนี่ย มันก็เป็น พฤติกรรมแล้วก็รู้สึกว่าความจริงใจเป็นเรื่องสำคัญ ทำอะไรก็แล้วแต่จริงใจ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะโกรธว่าใครๆเนี่ยก็ว่าด้วยความจริงใจด้วยตั้งใจจริง ด้วยประโยชน์ของเขา อันนั้นคือวิธีการในการจะแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ได้โอกาสในการตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับ แล้วก็ ตอบแทนโดยที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆแล้วก็ มีโอกาสเข้ามา โอกาสก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ได้รับ แล้วก็ได้ตอบแทนโอกาสเหล่านั้น ก็ต้องขอบคุณคนที่ให้โอกาสทั้งหลาย ที่ทำให้สามารถจะทำงานต่างๆได้ ในชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมีของยาก ถ้าเราคิดว่ามันยากและทำได้ลำบากเนี่ย มันก็ ทำให้เกิดความ ท้อถอยหรือว่ายุ่งยากกันนะครับ แต่ถ้าคิดว่าเราต้องมุ่งมั่นแก้มันให้ได้เนี่ย มันก็ไม่ยาก ต้องอาศัย จะเรียกว่า ความ ร่วมมือของใครๆต่างหลายที่มีอยู่ และความร่วมมือเนี่ยเกิดขึ้นโดยการที่เรา ถ่อมตนและยกย่องคนอื่น มีคนเคยสอนว่า จะทำงานให้สำเร็จอันแรกสุดเลย คือเลิกการเป็นเจ้าของ ให้คนอื่นก็เป็นเจ้าของและยกเครดิตให้คนอื่นๆทั้งหมด ผลมันก็เกิดขึ้นของมันเองหรอก เราไม่ต้องไปรับผลหรอก ไม่ต้องไปอ้างว่ามีผลงานจากของเราด้วยซ้ำนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังมาตลอดเรื่องของ การที่แทนที่ ได้ทำงานอะไรบ้างเนี่ย ไม่ใช่เรื่องตัว ผลงานที่จะต้องเราทำเองแต่ว่ามันกลายเป็น โอกาสที่ได้ทำงาน
ฉายภาพการศึกษาไทยแจ่มใสชัด นามจรัส สุวรรณเวลาผู้เจนจบ บริหารคน บริหารงาน บริหารงบ วางระบบยุทธศาสตร์ ชาติยั่งยืน